กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนมาอยู่กับผมเคนสไตล์นะผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกล่องสุ่มของพี่นารานะผม ผมสั่งมา5กล่องนะผมกล่องละ199นะผมบวกค่าส่งอีก50บาทนะครับผม รวมเป็นทั้งหมด 1,245 บาทนะครับผมเรามาดูกล่องแรกกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรนะครับผมเปิดดูครับผมนี่ฮะเปิดแล้วครับผม ดู ได้ครีมกับเซรั่มนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือครีมนะผมนี่ฮะครีม นี่ ครีมครับผม ส่วนนี้คือเซรั่มนะผม เนี่ยเซรั่มจะยาวๆนะครับผม <laughs> ส่วนนี้คือ ซองแดงนะผมซองแดงเราจะได้ใบอะไรนะครับผม ดูครับใบเขียวนะผม <laughs> ทำไมเราไม่ได้ใบม่วงใบเทาเหมือนเขาบ้างครับผมเสียดายจังนะครับไม่เป็นไรครับมาดูกล่องต่อไปนะผมเรายังเหลืออีก4กล่องนะผมเปิดครับผมมีกรีดเข้าไปครับ กรีดไปกรีดนะผม เรียบร้อยเปิดเหมือนเดิมนะผม ครีมกับเซรั่มอีกแล้วนะครับผม นี่ฮะครีม ของเราส่วนนี้คือซองแดงนะผมอันนี้คือเซรั่มเรามาดูซองแดงกันดีกว่านะผม ว่าเราจะได้ใบอะไร ใบเขียวอีกแล้วนะครับผมเก็บไว้ เรามาดูกล่องต่อไปนะผมกล่องที่3นะผมเนี่ยตั้งเลย กรีดครับผมกรีด กรีดก้อนมันกรีดครับผม กรีดอีกนี่เรามาเปิดดูครับผมเหมือนเดิมอีกแล้วครับผมแดงจานเลยครับ <laughs> นี่ครับข้างในก็จะมีซองแดงอีกแล้วนะครับผม อยากได้สีม่วงๆบ้างจังอะแต่ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะผม <laughs> มาดูกันนะผม ใบเขียวอีกแล้วเสียใจจังเปิดกล่องที่4ดีกว่านะผม นี่ครับผมเหลือ2กล่องสุดท้ายครับผมเราเปิดดูว่าเราจะได้อะไรอีกนี่เหมือนเดิมครับ ครีม กับซองแดงนะผมน้ำตาจะตกแล้วเฮ้ย กล่องสุ่มของเรา ทำไมเราไม่ได้ใบม่วงๆอย่างเขาบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมันคือกล่องสุ่มนะครับผมอย่าเสียใจไปนะผมเปิดครับผมกล่องสุดท้ายครับผม เนี่ย เหมือนเดิมครับผมเรามาดูซอง ใบเขียวอีกแล้วผมเก็บครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทั้งหมดกันเลยดีกว่านะผมที่ผมได้มานะครับนี่ ซองแดงกับเซรั่มกับครีมนะผม เซรั่ม5นะผมครีม5นะผม ส่วนเงินเราได้ทั้งหมด100บาทนะผมใบเขียวเรามาดูครีมข้างในกันดีกว่านะผม ว่าเนื้อครีมจะเป็นยังไงนะผมนี่กรีดเข้าไปครับ กรีดไปนี่ครับผมกรีดแล้วก็ได้เวลาเปิดครับผมค่อยๆเปิดนะผมนี่ ขนาดยังไม่เปิดออกนะผมเอาแค่พลาสติกออกนะผมได้กลิ่นความหอมออกมาแล้วครับ นี่ครับเรามาเปิดดู สีชมพูนะผมตรงกับวันวาเลนไทน์นี่ครับผม14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ <laughs> เรามาดูเซรั่มกันดีกว่านะผมแกะครับผมนี่แกะพลาสติกออกนะผม แกะ รอดูเนื้อครีมจะเป็นยังไงผมสีแดงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม